สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดจันทนารามครับ
โรงเรียนวัดจันทนาราม ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านปากอีแรด ตำบลช่องแมว อำเภอลำทะแมนชัย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขตเจ็ด
โรงเรียนของเราก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เดิมชื่อ โรงเรียนประชาบาลตำบลขุยหนึ่งวัดปรักอีแลด ปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายธเนศพรหมโชติ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
สีประจำโรงเรียน สีแสดขาว วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดจันทนาราม เป็นโรงเรียนแห่งนวัตกรรม ผู้เรียนมีความเป็นมาตรฐานสากล ด้วยหลักความเป็นไทยและคุณธรรม ชุมชนร่วมบริหาร แบบธรรมาภิบาล บนพื้นฐานศาสตร์แห่งพระราชาค่ะ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบหก ท่าน ได้แก่
นายธเนศพรหมโชติ ผู้อำนวยการโรงเรียน
นายจักริด ไพราม ครูชำนาญการ
นางสาวนริศราโพขำ ครูชำนาญการ
นางสาววัธิดา ชำนาญสิงห์ ครู
นางวรรณิสากำแหงหาร ครู นางสาวสุนิสามาดี ครูผู้ช่วย
นางสาวณฤมล เย็นใจ ครูผู้ช่วย
นางสาววิไลวรรณ ยิ่งนอก ครูผู้ช่วย
นายศราวุธ รถไทยสงฆ์ ครูผู้ช่วย
นางสาวภัทรธิดานันอุมาลี พนักงานราชการ นางสาวรจนาคำวัน ธุรการ
นายไฉน โพขำ นักการภารโรง
กับผมนายสุรศักดิ์สุรเกต ครูผู้ช่วย
และดิฉัน นางสาวนิชาอ่อนหนองว่า ครูผู้ช่วยค่ะ และนี่คือห้องเรียนของเรา สะอาด กว้างขวาง มีการใช้สื่อการเรียนที่ทันสมัย คุณครูสามารถใช้สื่อการเรียนการสอนได้อย่างดี มีประสิทธิภาพและเต็มความสามารถ
อันนี้คือขั้นที่หนึ่ง
นอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียนแล้ว เรายังมีกิจกรรมในการพัฒนาการเรียนรู้ให้นักเรียนสามารถปฏิบัติได้จริงอีกด้วยครับ เรียนดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาสิ่งแวดล้อม
น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดจันทนารามขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
โรงเรียนวัดจันทนารามขอขอบคุณและสวัสดีครับ
โรงเรียนวัดจันทนาราม ได้ดำเนินงานด้านการบริหารงานวิชาการ โดยกำหนดเป็นวาระการประชุมด้านงานวิชาการในการประชุมประจำเดือน เพื่อชี้แจงปฏิทินวิชาการ สร้างความตระหนักและความเข้าใจให้กับบุคลากรทุกท่าน จัดทำคำสั่งครูผู้รับผิดชอบงานวิชาการ ครูประจำชั้น ครูประจำวิชา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการด้านงานวิชาการ เช่น โครงการส่งเสริมงานวิชาการสู่ความเป็นเลิศ โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และจัดทำรายงานโครงการ เพื่อสรุปผลการดำเนินงานโครงการเป็นประจำทุกปี ผลการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด ดังนี้ หนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ระดับชั้น ป สี่ถึงหก สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับเหรียญทอง การประกวดภาพยนตร์สั้นคุณธรรม ระดับชั้น ป หนึ่งถึงหก สาม ลำดับที่สี่ ระดับเหรียญทอง การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง และ สี่ ลำดับที่หก ระดับเหรียญทอง การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับขั้นพื้นฐาน ด้านการบริหารงานบุคลากร ได้กำหนดเป็นวาระการประชุมในการประชุมประจำเดือน เพื่อชี้แจง การย้าย การบรรจุแต่งตั้ง การเลื่อนตำแหน่ง การเลื่อนวิทยฐานะ เพื่อสร้างความตระหนักและความเข้าใจให้กับบุคลากรทุกท่าน มีคำสั่งแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบงานต่างๆอย่างเหมาะสม มีการสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานให้กับบุคลากรทุกท่าน มีโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน มีโครงการพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ครูมืออาชีพ มีโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ และจัดทำรายงานโครงการเพื่อสรุปผลการดำเนินงานโครงการเป็นประจำทุกปี จากผลการพัฒนาบุคลากรส่งผลให้บุคลากรได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายธเนศ พรหมโชติ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจันทนาราม ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในด้านการปฏิบัติตน การปฏิบัติงาน และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน จาก สกสค จังหวัดนครราชสีมา สอง นางสาวนริศราโพขำ ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นครูดีเด่น สาม นางสาววธิดาชำนาญสิงห์ ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นครูดีเด่น สี่ นางวรรณิสากำแหงหาร ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นครูดีเด่น และ ห้า นางสาวรจนาคำหวัน ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นครูดีเด่น เนื่องในงานวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการบริหารงานงบประมาณ กำหนดเป็นวาระประชุมด้านงานงบประมาณ ในการประชุมประจำเดือน แจ้งรายรับรายจ่าย การดำเนินงานด้านการเงินงบประมาณ มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งบุคลากร ที่มีความรู้ความสามารถ มีความเหมาะสมกับงานด้านงบประมาณ จัดทำแผนปฏิบัติงาน มีความสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการโรงเรียน มีโครงการบริหารและการจัดการงานงบประมาณ ได้รับการอบรมความรู้เรื่องการเงินและพัสดุ จากสำนักงานเขตพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน มีการบริหารงานงบประมาณแบบโปร่งใส ตรวจสอบได้ ด้านการบริหารงานทั่วไป กำหนดเป็นวาระประชุมประจำเดือน ด้านงานบริหารทั่วไป เพื่อให้โรงเรียนเกิดความปลอดภัย มีการแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบงานบริหารทั่วไปอย่างเหมาะสม จัดทำโครงการด้านงานบริหารงานทั่วไป เช่น โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการดูแลรักษาพัฒนาอาคารสถานที่ ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และจัดทำรายงานโครงการเป็นประจำทุกปี ผลการดำเนินงาน ทำให้โรงเรียนได้รับการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง มีการระดมทรัพยากรเพื่อซ่อมแซมอาคาร มีการพัฒนาระบบความปลอดภัยตามนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อดูแลทรัพย์สินของทางราชการ และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาดร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียนอยู่เสมอ
โรงเรียนวัดจันทนาราม ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนที่ หก ลำทะเมนชัย ขอขอบคุณ คณะกรรมการติดตาม การยกระดับ และพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด ทุกท่าน